สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเซเตอร์ดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้ผมจะพามาดู อ่า รถแมคโครตัวเนี้ย เป็นตัวรุ่นสิบครับ ตัวแรกที่เอามาทำงานในประเทศไทยเลย ที่ทำฐานมาก็มีเห็นแต่อยู่ในร้านครับ ยังไม่เห็นเอาออกมาทำงาน เป็น KOBELCO เอส เค หนึ่งสามห้าหรือเปล่า หนึ่งสามห้า หนึ่งสองห้านี่แหละ คันเนี้ย อ่า เพราะว่ามันคล้ายๆกันนะ ดูผิวเผินไม่รู้ เป็น วาย วาย ศูนย์เจ็ด ครับ ตัวนี้จะใหม่ล่าสุดเลย เป็นโฉม Mark สิบ ครับ โอ้ เร็ว พวกฟ้าบเลย เฟี้ยวฟ้าวมาก ทำงานคู่กับฮิตาชิครับ แซด เอ็กซ์ ขีดสาม ซาซิสขีดสาม เจ้าของขับเองหรือเปล่าครับ อืม น่าจะขับเองนะครับ สไตล์แบบเนี้ย เป็นพี่ชายทางโซนทางสุพรรณครับเนี่ย ถ้าขับรถสไตล์แบบเนี้ย มีเขาคนเดียวแหละ เสียอั้นสุพรรณ หรือณัฐพลเด็กสุพรรณนั่นเองครับ โอ้ สวยแท้ว่ะ เร็วจัดครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนดู ตัวนี้เป็นแท็กเล็กครับ แท็กห้าสิบ เป็นหนึ่งสามห้าครับ หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ใช้เครื่องรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง สี่ เจ เจ เครื่องเดียวกันเลยกับฮิตาชิ ประหยัด ปั๊มนี่ไม่แน่ใจครับ ต้องดู เพราะผมยังไม่ได้ไปศึกษาแบบเต็มที่นะ โอ้ย เสียงเครื่องมันเงียบจัง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เราดูรอบคันเลยครับ อเจริญครับมา หรืออั้นเจริญหรือเปล่า อ่า นี่ครับไอไอดอลผมเลยนะครับเนี่ย เริ่มจากศูนย์ครับเริ่มจากเป็นคนขับแมคโครยันจนมี แมคโครเป็นของตัวเองครับนี่ไอดอลของผมเลยพี่ชายสมสุพรรณ นี่ครับ ถ้าคนเรารู้จักขยันครับทำมาหากินครับ สักวันมันต้องเป็นของเราครับนี่แกเป็นไอดอลผมจริงๆเลยนะครับ แกเริ่มจากเป็นคนขับนะครับแต่ก่อนเป็นคนขับแล้วก็ไปดาว เอส เค ร้อย Mark Five มาครับผ่อนหลุดแป๊บเดียวหลุดแล้วก็ งานแกเยอะครับฝีมือแกดี คนโซนเนี้ยจะรู้จักแกดี ขยันซื่อสัตย์อดทนครับ แต่ก่อน ซื้ออ่า แมคโครมาแรกๆไม่มีปิกอัพนะครับเอามอเตอร์ไซค์พ่วงซาเล้งครับ พ่วงรถเข็นเนี่ย เอาไปซื้อน้ำมันครับโอ้ผมเห็นแกนี่สุดยอดครับนับถือ จนแกมีทุกวันนี้สุดยอดมากครับ ทุกวันนี้แกเป็นคนสั่งนำเข้ารถจากญี่ปุ่นเองเลยนะครับเนี่ย รถนี่แกนำเข้าเองเลย โอ้เร็วจัด คันนี้แกก็น่าจะขายนะครับ <coughs> คันแรกของประเทศไทยครับ เที่ยมาทำงานนะส่วนใหญ่ก็เห็นจอดอยู่หน้าร้านครับยังไม่เห็นมีใครออกไปทำงานนะ นี่คือ ไม่เป็นเจ้าแรกๆเลยครับ เฮ้ยใครนี่ ฮะ ใครนี่ ฮะ สุดจัดไหม สุดยอดไหม นิ่มมากเลยนะ เครื่องอีซูซู เครื่องอีซูซู สี่ เจ เจ เครื่องเดียวกัน อ่าผมพาเสียทินเสียตินครับเสียตินพาสิ่งแปลดแปลดนะ พามาหาพามาแนะนำตัวกับพี่ชายครับ เป็นอย่างนี้แหละรถนอก รถนอกเป็นแบบนี้ร้อยสามห้าอาร์มเท่านี้ ฮะ รถนอก ร้อยสามห้ามันจะอาร์มสั้นมาตั้งแต่ วาย ศูนย์ห้าศูนย์หก มาแล้ว มันจะอาร์มไม่ยาวเท่าร้อยสี่ เร็วไหม เร็วกว่าร้อยสี่เยอะเลยเนาะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย ฮะ ต้องถามพี่ชายเลย ถามพี่ชายเนี่ยพี่แกขับอยู่ พี่แกขับอยู่ ขับเองฮะ ขับเอง ฝีมือมาก ฝีมืออย่างเงี้ย ที่เด็ดที่เด็ดสุพรรณเลยแหละฝีมืออะ เดี๋ยวให้ดูฟังเก่งบ้างครับ ไม่ไม่ เรียกกันเนาะ อันเจริญ อันอันอันเจริญแท็กเตอร์ อันเจริญแท็กเตอร์
เขาทำบ่ออะไรเนี่ย
ฮะ
บ่ออะไร
บ่อปลามั่ง
ฮะ
บ่อปลามั่ง
ไม่มีรถกี่ตัว
ที่ใช้งานมีสองที่บ้านน่าจะมีอีกสี่
ยังนำเข้ามาขายป่ะ
ฝีมือสุดยอดเลยที่เด็ดสุพรรณเลยเนี่ย
นี่นะ
อ่า
คนนี้เจ้าของรถ ฮะ
ใช่
ก็ทำชั่วโมงนี่เนาะ
ชั่วโมง ถ้าทำเหมาลงมาแล้ววันเนี้ย
ฮะ
ถ้าทำเหมาลงมาแล้ว
คืออะไร
ทำชั่วโมงจอดไม่ได้ไง
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าอาริยะว่ะ
<laughs> อ๋อเจริญ
เหมือนเลยอ่ะ เร่งเครื่องไม่สุดนะนี่เชื่อไหม ฮะ
แกเป็นคนขับรถไวเป็นคนขับรถมือหนักรถเลย
เร่งเครื่องไม่สุด
รถไม่ไวแกก็ขับให้ไวอ่ะ
ฮะ
คนเนี้ยรถไม่ไวก็ขับให้ไวอ่ะ
เหรอ
เออ ก็ดูแกขับวะ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นดูครับ
อ่ะขึ้นไปดูข้างบน
มาหาคู่กันครับนี่ลงไปข้างล่างแล้ว เอา วัดเปลี่ยนกันหน่อยดิ
เอาประลองความเร็วครับ สีส้มกับสีเขียว
โอ้ ตัวนี้รุ่นสิบเลยเนาะ
รุ่นสิบเลย
อันเดียวเลยอ่ะในประเทศไทย
คันเดียวที่ออกมาทำงาน ที่เหลือก็มีจอดหน้าร้านอยู่ไม่กี่คัน
ไอ้เครื่องอะไรเต้ย
น่าจะเป็นสี เจ เจ เครื่องน่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวกัน น่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันสี เจ เจ เครื่อง ดีแม็ก อ่ะ อ่ะ
แต่ตอนนี้มันเงียบกว่าดิ
แต่ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะ
ดูครับ
ว่าจะเป็นยังไง
ชอบคันไหนครับ